안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมและในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่เขาได้ทำการแจกมาในกิจกรรมครบรอบ สิบเอ็ด ปีเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีที่มีชื่อว่าน้องแฮปปี้คีมุนคนนี้นี่เอง ความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคีมุนเดิมมากนักนะครับผมเพียงแค่เพิ่มสภาพอากาศนะครับผมพายุมาเนาะสภาพอากาศพายุนี้นะครับผมก็จะเปิดก็ต่อเมื่อเราทำการย้ายศัตรูนะครับผม ก็เคลื่อนไหวศัตรูโดยการดึงการผลักการเชิญ blah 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 นะครับผมแล้วก็จะเสกสภาพอากาศพายุหมุนนี้เนาะสภาพอากาศพายุหมุนนี้นะครับผมศัตรูจะไม่สามารถป้องกัน debuff ได้ศัตรูจะไม่สามารถดูดและเชิญได้ และศัตรูจะไม่สามารถ warp ได้เป็นต้นนะครับผมส่วนอีกหนึ่งความสามารถด้านล่างนี้เนาะก็จะเป็นความสามารถในการติด debuff ตีนแมวนะครับผมเมื่อเราเดินผ่านตัวศัตรูนะครับผมอัตราการติดก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุกๆไปเลย ส่วนความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการเริ่มต้น turn warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้าง landmark ทันทีนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังเมืองของเราแบบสุ่มเนาะอ่ะความสามารถผลักนี่แหละมันจะทำให้ อ๋อสภาพอากาศลมหมุนของเรานั้นติดเปิดขึ้นมานะครับผมหรือว่า active เนาะคำเดียวกันหมดเลยนะครับผมอย่างสุดท้ายก็เมื่อศัตรูทำการก่อสร้าง landmark หรือว่าได้รับ landmark นะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะผุด landmark ตามศัตรูเลยเนาะ จี โอ ของน้องนะครับผมก็จะเป็นการป้องกัน debuff นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน จี้ อี โว ที่เป็น costume สุดท้ายของน้องจะมีความสามารถของเดทอยู่ก็คือการเสกพื้นที่เปลวไฟนะครับผมเส้นทางเปลวไฟเนาะลุงก็ขออนุญาตใช้ทางลัดเลยนะครับผมในการใช้จี้ดาบของน้องเดทไปเลยจบๆนะครับผมไม่ต้องรอ แปด วันก็คือวันนี้ได้เล่นเลยนะครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องคีมูนที่เขาได้ทำการแจกมานั้นในกิจกรรมครบรอบ สิบเอ็ด ปีจะสมคำล่ำลือหรือไม่ Let's go ในตาแรกเราก็มาอยู่กันใน map ใหม่เลยนะครับผม map สำรวจป่าดงดิบเนาะมาเจอกับตัวละครที่เราไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าน้องนั้นมีความสามารถในการย้ายเราไปยังคุกเมื่อเราเดินผ่านตัวน้องเนาะอ่าแต่นั่นในกรณีที่น้องมี costume นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องไม่มี costume ก็อย่าได้ไปเกรงกลัวนะครับผมสำหรับน้องแชมินคนนี้ โอเคเขาได้ทอดเป็นคนแรกนะครับผมก็คือเอาเงินเราไปช่ำไม่ใช่เราผุดเมืองนะครับผมเงินเราก็เลยหายไป พักน้ำได้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ โอ้ว้าวแล้วก็พักน้ำมันก็อยู่ตลอดด้วยนะประเด็น ชึบแล้วก็ลงที่เดิมตรงนั้น เฮ้ยนี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับผม เล่นแบบครั้งแรกถ้าปล่อยบอทอะเมื่อคืนปล่อยบอทไปแล้วแต่ไม่ไม่ได้เล่นไงแต่เนี่ยคือการเล่นครั้งแรก ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอตังหน่อยเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์เราติด มันก็จะขโมยเงินเราให้ได้ใช่ไหม เธอนี่มันดื้อจริงๆซะเลย ดื้อดึงดันนะเนี่ยดึงดันดึงดันดื้อๆไปตรงไหนดีไปตรงนี้ อ่าแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับผม จะทำอะไรได้เอ้ย ทำไมเตงทำกับเราอย่างเงี้ย เตงรู้หรอเตงรู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะจะเอาตรงนี้อ่ะ งอน งอนเลย นี่ สกัดกีสีก็ไม่มีดราม่าด้วย เทรซเม่เกี่ยวอะไร ผลักเลยสิครับผม มั่นดีนะ มั่นหลายก็ตายซะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ ผมขอทอยสิบ แม่ ช่างน่ารักซะจริงอันนี้มันกาอะไรเนี่ย มันตราอะไรครับผม อ๋อลุงจะได้เที่ยวรอบโลกเหรอ ถามจริง ไหนขอดูหน่อยสิอ๋อไม่ได้เที่ยวแล้วเพราะว่าเที่ยวรอบโลกโดนน้ำ น้ำพุ่ง ชึบ เรียบร้อย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินผ่านตัวเขาเลยเหรอ ผมก็อยากจะถามแค่นี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมจะแพ้เขาไหม
방어카드 사용.
มีเหรอจะรอด ถามอะไรแปลกๆนี่สภาพอากาศพายุลมหมุนมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเราโดนวาร์ปเมื่อกี้ แล้วเราก็โดนคูณสี่คูณแปดไปด้วยน่ะโคตรแพง พอยสิบสองไปยังคุกครับ แล้วผมก็ขออนุปริญญาผิดอนุญาตนะครับผมมาตรงนี้ครับ แต่ โจมตีเขาไหม โจมครับผมโดยการดูดเขาเขาไม่ออกมานะครับผมแต่ หน่อยทอยสิบสองไปข้างหลัง เราจะผ่านตัวเขาได้ไงในเมื่อ เมืองเราไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วยซ้ำนะ สิบสองก่อนก็ได้ สิบสองไปข้างหลังตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะจะผลักก่อน <coughs>
건설할 지역을
ลงเมืองเราตรงนี้ ตอนนี้เราไม่มีตังอ่ะไม่มีตังก่อสร้างด้วยซ้ำอ่ะตัวเนี้ย โถ พ่อคุณพ่อหนุ่มยาจก เอาไปสามสิบเอ็ดไป อุ้ยเดินผ่านแล้วก็มีคีมุนด้วย น่ารัก ทำอะไร อ๋อ ห้ามผลักเหรอ อุ้ย คุกนี่ดีจังเลยอ่ะ ห้ามหมดเลยทุกสิ่งและทุกอย่าง คำถามคือผมมาตรงนี้ทำไม
더블 이
แล้วเขาทอยได้ double ด้วย ผมจะไม่ตายเอาแล้ว
사
สี่ โอ้ย รอด
카드
รอดจ้า
도착.
เขาต้องผลักมาแถวเนี้ย อุ้ย ผลักน้ำแล้วก็ล้างสถานะได้ด้วยเหรอ
탄.
แรงไปปะ อืมเขาสามารถเปลวไฟออกสักทีครับผม เปลวไฟออกสักทีได้ไหม
카드를 보관합 니다.
ไม่ได้ ไม่ออก ไม่ยอม ไม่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  ผลักน้ำนะครับผมมายังตรง ตรงนี้ อืม ไฟแล้วก็โดนดับด้วย เลิศ ขโมยซะ เรียบร้อย อ่ะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราผลักเขาเดี๋ยว
마크
ตีนแมวเราก็หายดิ ถูกปะ ถูกหรือไม่ถูก
더블
ลองดูนะ หรือว่าจะขโมยก่อน หายจริงด้วย
호칭 카드
แล้วมันก็เอามาแจก ตอนที่แมปนี้มา แล้วก็ต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้อะไร คูณ มันจะได้คูณเจ็ดคูณแปดคูณสาม ค่า อาร์ พี น่ะ
대박
อืม
My turn.
ฉันก็เลยเคลิโยสหน่อยๆ ทอยสี่ได้ไหม ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งฉันชนะได้ไง เขาเลือกที่จะกดกู้ก็ได้นี่ แล้วเราก็จะใช้การ์ด แล้วเขาก็อาจจะพลิกเกมได้ แต่ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะ ในตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องเอสนะครับผมใช้ตัวละครเดียวกับเราเลยแต่
던 질 순서를 정 합니다.
จี้ไม่เหมือนแน่ๆน้องเอส
제일 먼저 시 작하세요.
บอกเลยนะว่าพี่น่ะโหดมาก
My turn.
เหมือนเป๊ะ เฮ้ย นี่เขาใช้ strategy เหมือนกันกับเราเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god ทอยสี่เลยนะครับผม
더블
ได้หนึ่งด้วย เอ้ย งอน ปุ๊บ เด้ง ดึง
턴.
ยัง เราจะผลักเขาไปได้เลยไหม
더블
ถ้าผลักเขาตั้งแต่เขาอยู่จุดสตาร์ทได้อะมันก็จะโกงเกินไปหน่อยหรือเปล่า อืม ผ่านตัวเขา debuff ครับผม
카드를 보관합니다.
ติด debuff ไป
My turn.
แล้วก็ทอยขี้สิบเอ็ด เมื่อกี้ผมปล่อยที่สิบเอ็ดนะ แต่ถ้าว่าทำไมมัน delay เบอร์นั้นล่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
건설할 지역 을 선택 하세요.
ว้ามาตรงนี้ครับ โบ๊ะ เรียบร้อย เอ๊ะ อ๋อ วาร์ป
이
พอวาร์ปปุ๊บ ก็จะก่อสร้างสกายแลนด์ให้เลยเหรอ ว้าว พอก่อสร้างสกายแลนด์ปุ๊บ ไอจี้นี้ไม่ติด <laughs> เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์ค ไอจี้นี้ก็ไม่ติด บัตรเชอร์ปาร์ตี้ก็ไม่ติด เออเจริญละ หรือว่าผมต้องหาความสามารถที่เป็นความสามารถที่เกี่ยวกับสกายแลนด์ซะแล้ว อย่างเช่นจี้ใหม่ที่มาในอีเวนต์นี้สองจี้สุดท้าย ชูริเคนสกายแลนด์
건설. My turn.
ทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ ปิ้ว ผมต้องติดจุด stop ใช่ไหม ไม่ต้อง จึ๊บ แล้วผมก็ขอทำการ ผลักน้ำมายังตรงนี้ ปิ้ว กดก่อสร้าง
랜드마크 건설.
กด ลด แล้วก็ทอย สิบ สิบสองเบิ้ลสองก็พอมั้ง
더블 이
ปึ๊บ โห โลหายหมด สุดยอด เคเคไหวอยู่ แต่ความสามารถลม เมื่อไหร่ออก ความสามารถลมหมุนอะลมหมุนอะ เมื่อไหร่เราจะย้ายเขาได้ เราจะย้ายเขาได้อีกทีเมื่อไร นี้ติดติดแมวเลยครับผม โดนไปเลยครับ ไม่มีการป้องกันจดกรรมมาเบิลใช่ไหมล่ะ เมืองแพงนั้นนี่คูณสิบ โอ้โหนี่แค่เมืองคูณสิบ ไม่ใช่ ไอ้นี่มันขโมย ขโมยทานเออขโมยเปลวไฟมันคำนวณเมืองที่แพงที่สุด ไม่ใช่เมืองที่ตก เออ ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาเจอกับป้าสไนเดอร์นะครับผม
정합니다.
ซึ่งป้านั้นมี costume ใช่ไหมเมื่อกี้ ว้าว
My turn.
ว้าว คนที่มี costume คนนั้นเป็นของเธอนะ นี่ดูดไปเลยครับผมเป็นไง ป้าไม่ออกมา ทำไมป้าไม่ออกมา ถ้าป้าไม่ออกมาผมก็โดนขโมยเงินฉ่ำมาดิ นี่มานี่ป้า
카드, 카드를 보관합니다.
ป้ามานะคิ้วๆผักน้ำครับมายังตรงนี้ครับ ออกมาด้วยเหรอแรงเกินไปป่ะ เอ้ยดีนะเนี่ยก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ด้วย ป้ามาไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย โห หา ป้าป้า ป้านั่นมัน เอ่อนั่นมัน เมืองของผมป่ะ จบเชิญมาดูนะครับผมว่าป้าจะทำอะไรบ้าง อุ้ยระเบิดนี่โคตรโหดเลยอ่ะ จ่ายเงินปุ๊บดึงสีออกดึงสีออกปุ๊บไม่ต้องจ่ายเลย อุ้ยโดนไปแล้วครับผมหนึ่งครั้งท้วนแล้วก็ อี ทำไมเมืองถูกจังป้า เอาไป
방어 카드를
เอาอีกเหรอ
방어
ได้อ่ะได้ก็ได้ กดซื้อต่อ โดนอะไรอ่ะทำไมโดนสองครั้งนะมันยังไม่จบเทิร์นเลยไม่ใช่เหรอ โดนอะไรอ่ะอ๋อป้าตกเมืองตัวเอง หรือเปล่า ป้าไม่มีตังค์แล้ว มีป้องกันโจรกรรมมาเบิลไม่ใช่เหรอ ในจี้อ่ะ
이럴 수가. 돈이 없었네요.
เฮ้ย อ๋อไม่ติดเพราะว่ามันเป็นสายหมอก อ๋อคุณพระ ท่องไว้ตัวฟรีน้องเป็นตัวฟรีน้องเป็นตัวฟรีแพ้ตัวอย่างสไนเดอร์ก็ไม่แปลกนะครับผมอย่าหน่อยห้ามหน่อย boost boost energy ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องคีมุนเนาะซึ่งตัวละครที่เขาได้ทำการแจกมาในแต่ละครั้งอ่ะ มันก็เล่นกับตัวโหดๆไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าเล่นกับตัวโหดๆได้อ่ะ เอาแล้วแล้วเราจะหาตัวโหดไปทำไมใช่ไหมเราก็ต้องรอตัวที่เขาแจกฟรีมาในอีเวนต์ใหญ่ๆสักวันหนึ่งเงี้ยเออเขาก็เลยทำให้น้องโหดแค่นี้แหละเนาะก็พอเล่นสนุกได้ถามว่าสีสวยไหมตอบสีสวยมากนะครับผมลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมอย่าลืมทำอีเวนต์ด้วยล่ะ เพราะว่าอีเวนต์นี้น่าทำเหรอ ก็ไม่อ๋อนี่ที่เพิ่มเข้ามาเหรอ อ๋อที่อัปเดตสามสิบกว่าเมกเมื่อวานนะนะ ก็คือสามารถเอาจี้นะครับผมมาหาตัวละครได้นะครับผมก็ตัวละครก็จะมีตามนี้นะครับเมื่อกี้เห็นสไนเดอร์เลยใช่ไหม แต่สไนเดอร์นะครับผมจะไม่สามารถโหดได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มี costume นะอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมอย่าหาตัวอีโวเปล่าๆนะครับผมให้หา costume ด้วย อืม ส่วนตัวอื่นก็ ด้วยความรักนี่ไง costume costume สไนเดอร์ หาเปล่าวะหาดีป่ะแต่ Early Bird ไม่มีนะ หาดีป่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจ เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยครับผมไปแล้วจุ๊บ